สวัสดีค่ะ พบกับการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราเอ่อหยิบข่าวมาจากไทยรัฐค่ะ ฉบับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ที่รายงานว่า เอ๊ะ ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่เนี่ย เพิ่มขึ้นเป็นหลักหมื่นต่อสัปดาห์เลย
ครับผมก็เป็นตัวเลขที่เอ่อทำให้หลายคนเริ่มกังวลเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มโรงเรียน
ใช่ค่ะ ก็เลยเป็นคำถามว่า แล้วมาตรการในสถานศึกษาล่ะ เป็นยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า ทางสพฐ หรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เขามีแนวทางรับมือเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ครับ เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยครับ เพราะโรงเรียนนี่คือพื้นที่รวมกลุ่มคนจำนวนมาก ทั้งเด็กๆ คุณครู บุคลากร ความเสี่ยงมันก็เอ่อสูงกว่าปกติอยู่แล้ว
แน่นอนค่ะ ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตรีตำรวจเพิ่มพูนชิดชอบ ก็แสดงความห่วงใยเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ทางเลขาธิการกพฐว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา ท่านก็ยืนยันค่ะว่าสพฐเนี่ยติดตามสถานการณ์ตลอด
ครับผม เห็นว่ามีหนังสือสั่งการออกมาด้วย
ใช่ค่ะ เป็นหนังสือสั่งการเอ่อด่วนที่สุดเลยนะคะ ที่สทสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งวสามสี่เก้าเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ส่งถึงเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศแล้วค่ะ
อืม จุดที่น่าสนใจหรือเอ่อน่าขบคิดนิดหนึ่งอะนะครับ คือแม้ว่าทางกรมควบคุมโรค จะมองว่าสถานการณ์มันยังเอ่ออยู่ในระดับที่คาดการณ์ได้นะ
อ๋อค่ะ
แล้วโควิดเองก็กำลังจะเข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่น โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนแบบนี้แหละครับ แต่การที่สพฐเลือกใช้คำว่าด่วนที่สุด แล้วก็เน้นย้ำมาตรการเข้มข้นเนี่ย
ค่ะ
มันสะท้อนชัดเลยนะครับว่าสพฐนี่ไม่ได้ประมาทเลย คือให้ความสำคัญสูงสุดจริง ๆ กับความปลอดภัยในโรงเรียน
เป็นการเน้นย้ำเรื่องป้องกันไว้ก่อนนะคะ ซึ่งในหนังสือสั่งการเนี่ย สพฐ ก็กำชับแนวทางปฏิบัติมา เจ็ด ข้อหลักๆ เลยนะคะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
ข้อแรก ๆ ก็เน้นเรื่องพื้นฐานสำคัญเลยค่ะ คือ หนึ่ง ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เรื่องป้องกันโรค สอง ก็รณรงค์ให้สวมหน้ากากอนามัย แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์
อืม อันนี้เบสิกแต่สำคัญมาก
สี่ ก็เป็นแนวปฏิบัติเมื่อมีคนป่วยค่ะ คือถ้ามีอาการคล้ายๆหวัดก็ให้สวมหน้ากาก หรือถ้าเอ่อตรวจเจอเชื้อก็ให้รีบไปหาหมอ
ครับผม
แล้วข้อ ห้า ก็คือให้โรงเรียนเนี่ยปฏิบัติตามคู่มือเฝ้าระวัง แล้วก็แผนเผชิญเหตุของตัวเองอย่างเคร่งครัด
อ๋อครับ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นการเตรียมพร้อมรับมือถ้าเกิดมีการติดเชื้อขึ้นมาแล้ว แต่ข้อที่น่าจะเอ่อต้องดูตามหน้างานจริง ๆ จังๆ คือข้อถัดไปใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ข้อ หก ที่บอกว่า ถ้าหากมีการระบาดรุนแรงในโรงเรียนขึ้นมาเนี่ย ให้ผู้บริหารพิจารณาปิดเรียนได้ แล้วก็ปรับไปใช้รูปแบบการสอนอื่นแทน
ครับผม
ซึ่งก็มีหลายแบบให้เลือกนะคะ อย่างออนไลน์ on hand คือให้การบ้านใบงานกลับไปทำ on air เรียนผ่านทีวี หรือว่า on demand เรียนผ่านคลิปตามสะดวก
ถ้ามองในมุมของการบริหารจัดการ การให้โรงเรียน เอ่อมีอำนาจตัดสินใจเรื่องปิดเรียนเองตามสถานการณ์จริงแบบนี้ มันก็สะท้อนความพยายามหาจุดสมดุลนะครับ
อืม สมดุลระหว่างอะไรกับอะไรคะ
ก็คือระหว่างการให้การศึกษามันเดินหน้าต่อไปได้ กับการควบคุมโรคไม่ให้มันลุกลาม ซึ่งอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่เลยของการอยู่ร่วมกับโรคประจำถิ่น โดยเฉพาะในระบบที่ซับซ้อนอย่างโรงเรียน
อืม การให้อำนาจโรงเรียนตัดสินใจเองแบบนี้ แม้จะดูเอิ่มยืดหยุ่นดีนะคะ แต่ก็อาจจะสร้างความกังวลให้ผู้ปกครองบางส่วนได้เหมือนกันเนอะเรื่องความไม่แน่นอนหรือมาตรฐานที่อาจจะต่างกันไปในแต่ละที่
ใช่ครับ เป็นประเด็นที่น่าคิดเหมือนกัน มันคือความท้าทายที่ต้องเออสื่อสารสร้างความเข้าใจกับผู้ปกครองให้ชัดเจนด้วย แล้วข้อสุดท้ายข้อ เจ็ด ก็คือให้ติดตามข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ
ค่ะ อย่างเช่น
อย่างระบบ ดี ดี เอส นะครับ ที่เป็นระบบติดตามข้อมูลโรคของกรมควบคุมโรค หรือโทรสายด่วน หนึ่งสี่สองสอง
ค่ะ สรุปแล้วนะคะ หัวใจสำคัญก็คือ โรงเรียนยังต้องเออตื่นตัวอยู่เสมอ เตรียมพร้อม แล้วก็นำแนวทางทั้ง เจ็ด ข้อนี้ไปปฏิบัติอย่างจริงจัง เพื่อลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุด แม้ว่าโควิดจะถูกมองเป็นโรคประจำถิ่นแล้วก็ตาม
ถูกต้องครับ จุดยืนของสพฐคือชัดเจนว่าเน้นป้องกันเชิงรุกเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ซึ่งซึ่งเรื่องนี้มันก็ชวนให้เราคิดต่อไปอีกก้าวหนึ่งเหมือนกันนะครับ
คิดต่อยังไงคะ
คือในเมื่อเรารู้แล้วว่าโควิดเนี่ยมันคงจะอยู่กับเราไปอีกนาน โดยเฉพาะการระบาดตามฤดูกาลแบบนี้คำถามคือเอ่อนอกเหนือจากมาตรการรับมือเฉพาะหน้าพวกนี้แล้วเนี่ย
อืม
ระยะยาวจริงๆสถานศึกษาควรจะต้องเอ่อปรับเปลี่ยนหรือฝังแนวปฏิบัติอะไร
ระยะยาว
ให้มันกลายเป็นเรื่องปกติถาวรไปเลยไหม
อืม
เพื่อสร้างสมดุลที่มันยั่งยืนจริงๆอะครับ ระหว่างเรื่องการเรียนรู้กับสุขภาวะที่ดีของทั้งนักเรียน แล้วก็บุคลากรด้วย อันนี้คือโจทย์ที่ผมว่าต้องขบคิดกันต่อยาวๆเลยครับ